อ่ะสวัสดีกันตอนแรกๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาจากหลายๆคลิปที่ชาวทุ่งนำเสนอไปเกี่ยวกับการนำ อี เอ็ม ไปใส่นะครับพี่น้อง นะครับ จึงเหตุให้หลายๆท่านยังสงสัยอยู่ว่า อี เอ็ม นั้นมันเป็นจังไดมันคืออีหยัง มันเป็นจุลินทรีย์ที่เฮาใส่อยู่ปัจจุบันบ่บ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์น้ำข้าวหม่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆ มันแม่นไอเดียวกันบ่ อ่ะว่าขึ้นคือว่า อี เอ็ม อี เอ็ม อ่ะมาทำความเข้าใจกัน อีกเจ้าหน่อยสำหรับ อี เอ็ม นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยพี่น้องนะนะครับ แล้วมันสิเกี่ยวของกับ อี เอ็ม จังไดนะครับ เอา อี เอ็ม นะครับที่จริงก็ฮู้กันมาเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วนะครับสำหรับ อี เอ็ม นะครับ ซึ่งจะอยู่ในรูปของ น้ำสีน้ำตาล อมแดงนะครับ กลิ่นหอมเปรี้ยวนะครับพี่น้องนะครับ มีรสเปรี้ยวนิดๆนะครับกลิ่นหอมเปรี้ยวนะครับพี่น้องไอ้กลิ่นหอมเนี่ยเกิดจากการหมักของ กากน้ำตาลนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนรสเปรี้ยวๆเนี่ยเกิดจากการที่จุลินทรีย์เขาผลิตกรดอินทรีย์ขึ้นมานะครับ อี เอ็ม นะครับถือค้นพบโดยดรเทรุโอฮิกะนะครับเป็นนัก วิชาการด้านพืชผักด้านการเกษตรของญี่ปุ่นนะครับคิดค้นมาดนแล้วล่ะซึ่งเกิดจากการสังเกตสังกาของเพิ่นนะครับว่าเอ้ย ไอ้บรรดาอินทรีย์ต่างๆอินทรีย์วัตถุต่างๆเมื่อมันตายลงมันเป็นหยังจังเน่าจังเปื่อยเนาะจังย่อยเนาะแต่ไม่มีหยังเฮ็ดให้มันเนาะแต่ก็เลยมีการนำไปศึกษาดีๆจึงพบว่า มีจุลินทรีย์อยู่สามกลุ่มเล็กๆจุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่บ่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเลย หลักๆมีอยู่สามกลุ่มที่เฮ็ดให้อินทรีย์วัตถุหรือวัสดุเหล่านั้นย่อยสลายกลุ่มแรกนี่เป็นกลุ่มที่ ผลิต กรดส้มๆนี่แหละผลิตกรดแลคติกนี่แหละพี่น้องนะครับเมื่อศึกษาดีๆก็พบว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่ม โตบาซิกลุ่มแลคโตบาซิลัสนะครับพี่น้องกลุ่มบาซิลัสนะครับที่ผลิตกรดแลคติกกรดอินทรีย์ขึ้นมานะครับนี่กลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ใน อี เอ็ม เนี่ยแหละที่ร่วมอยู่ใน อี เอ็ม นี่กลุ่มที่สองนี่เป็นกลุ่มที่ <coughs> สังเคราะห์แสงนะครับ สังเคราะห์แสงก็หมายถึงว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ ใช้แสงเป็นพลังงานในการสังเคราะห์ สารอาหารขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามนั่นเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการหมักการย่อยสลายในกรณีที่มีความชื้นสูงๆการหมักการย่อยสลายวัสดุหมักในกรณีความชื้นสูงเช่นบรรดาน้ำหมักต่างๆซึ่งกลุ่มนี้ก็ มีอยู่ทั่วไปนะครับมีการใส่มาตั้งแต่ก่อนด็อกเตอร์ เทรุโอสิพ่ออีกนะครับโดยเฉพาะไทยเฮาใส่มาดูใส่มาดนตั้งแต่ปูแต่ปูตั้งแต่ ปูของยายาของยายนะครับ หมักเหล่าโทนะพี่น้องเนาะนะครับ นั่นก็คือแป้งเหล่าหรือยีสต์นะครับพี่น้องกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ช่วยในการหมักเฮ็ดให้เกิดกระบวนการหมักผลิตแอลกอฮอล์ หมักเพื่อดึงสารที่เป็นประโยชน์หรือดึงแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ออกมาจากวัสดุ นะครับ พี่น้องคงจะ ถ้าคิดถึงยาดองเหล้านะครับคงจะ ชัดเจนขึ้นนะครับใส่เหล้าดองยาเพื่อดึงตัวยาออกมาจากสมุนไพรเหล่านั้นนะครับ นี่ในกรณีนี่ก็คือกันนะครับ เมื่อเอา มีการหมักปุ๋ยนะครับ จากวัสดุหมักต่างๆนะครับ ยีสต์จะผลิตแอลกอฮอล์ขึ้นมาเพื่อไปดึงเอาแร่ธาตุต่างๆ จากวัสดุหมักละเป็นแร่ธาตุที่เป็นธาตุอาหารพืช หรือสารอื่นๆออกมาละลายอยู่ให้อยู่ในน้ำนะครับ เพิ่นจะบอกไม่มีจุลินทรีย์หลักๆอยู่สามกลุ่มใน อี เอ็ม นะครับพี่น้องใน อี เอ็ม นะครับ <coughs> ก็คือมีกลุ่ม ผลิตกรดอินทรีย์นะครับกลุ่มสังเคราะห์แสงและก็กลุ่ม ที่เกิดกระบวนการหมักการย่อยหรือกลุ่มยีสต์นะครับพี่น้อง แต่ว่า ข้อจำกัดของ อี เอ็ม ก็คือจะทำงานได้ดีในต่อเมื่อ ไม่มีอากาศนะครับพี่น้องปราศจากอากาศหรือ non aerobic นะครับบ่มีอากาศกลุ่มนี้จะทำงานได้ดีบ่มีอากาศบ่มีแสงนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าสองตัวนะครับผลิตกรดแลคติกกับไอ้ไอ้ยีสต์นี่นะครับพี่น้องจะทำงานได้ดีนะครับ สังเคราะห์แสงก็ทำงานได้คือกันในกรณีบ่มีอากาศนะครับเพราะตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่นะครับ เพิ่นก็เลยมีการคิดค้นขึ้นมานะครับโดยคำว่า อี เอ็ม นะครับก็เป็นตัวย่อของ มาจากคำที่เพิ่นเลือกใส่นะครับเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่มีประสิทธิภาพก็คือเป็นจุลินทรีย์ดีนั่นเองนะครับ เอาไปหมักปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยเร็วเอาไปย่อยปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยเร็วนะเอิ้นว่า effective microorganism นะครับ E ก็ย่อมาจาก effect นะ effect effective เนี่ย ส่วน M ก็คือ microorganism นะครับแต่ก็มีบางตำราบอกว่า ถ้าเป็น อี เอ็ม โอ นั่นมันจะมีคำกว้างกว่านี้ว่าซั่น อี เอ็ม โอ ก็คือ E ก็คือ effective M ก็คือ micro O ก็คือ organic นะครับ organic นี่แปลว่า สิ่งมีชีวิตนะครับพี่น้อง บ่แม่นออร์แกนเล่นใส่หมอลำเนี่ย <laughs> นะครับ ต่อมานะครับได้มีการวิจัยวิเคราะห์อีกโดย นะครับลูกศิษย์ลูกหาของพ่อใหญ่เทรุโอะนี่แหละนะครับมาวิเคราะห์ อี เอ็ม นี่อีกนี่ ก็เลยดึงเอาอีกจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งใน อี เอ็ม ออกมาเพาะขยายต่างหากวิเคราะห์วิจัยต่างหากว่าจุลินทรีย์ตัวนี้จะมีคุณสมบัตินอกเหนือไปจากไอ้สองตัวนั้นนั่นก็คือตัวนี้แหละบ้านี้ นะครับซึ่งวิเคราะห์วิจัยโดยนักวิชาการชาวญี่ปุ่นนะครับพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้นกำเนิดจากการค้นคว้าแล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังก็มาจากญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับเอาแต่สังเคราะห์แสงเนี่ยมาใส่ประโยชน์ ตรงๆเนี่ยเนื่องจากว่าคุณสมบัติมันจะพิเศษก็ อี เอ็ม ทั่วๆไปก็ตรงที่ เขาทำงานได้ทุกกรณีจะมีแสงหรือบ่มีแสงมีอากาศหรือบ่มีอากาศจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถทำงานได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตัวนี้จะไม่ผลิตกรดส้มนะครับจะบ่ผลิตกรดอินทรีย์ขึ้นมาแต่จะผลิตในลักษณะของฮอร์โมนบัดนี้ มีการนำมาศึกษาต่างหากเพื่อเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้มาใส่ในการเพิ่มผลผลิตของพืชโดยเขาจะทดลองกับเขาก่อนเนื่องจากว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะสามารถตึงไนโตรเจนได้ด้วยไนโตรเจนที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยเขาสามารถตึงเข้ามาเก็บไว้ในเซลล์ของเขานะครับ จะตึงไนโตรเจนได้ดีก็ต่อเมื่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นละลายอยู่ในน้ำ ญี่ปุ่นหัวใสมัน คือพ่ออ้าว ปลูกข้าว มีน้ำ ถ้าเอา อี เอ็ม ไปละลายในน้ำในป่าเขาก็จะเฮ็ดให้ อี เอ็ม นี่เอ้ยเฮ็ดให้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปละลายน้ำ ในป่าเขานี่แซ่ฮากเขาอยู่นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะดึงไนโตรเจนเขามาเก็บไว้ในเซลล์ของเขาเฮ็ดให้เขาได้ไนโตรเจนนำเป็นการเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้กับเขากับดิน อ่าก็เลยมีการทดลองนำไปเพิ่มผลผลิตเขาปรากฏว่าเพิ่มผลผลิตได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็เนื่องจากว่ามันผลิตฮอร์โมนกระตุ้นการงอกของรากนะเฮ็ดให้เขาฮากหลายฮากฟูดูดอาหารได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ การใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มผลผลิตเพิ่มผลผลิตให้กับเขาเนี่ยก็มาจากญี่ปุ่นนั่นแหละบาดนะครับ มาจากญี่ปุ่นอ่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเมืองหนาวพี่น้องนะครับแดดบ้านเขาเนี่ยบ่เท่าใดดอกบ่ค่อยร้อน นะครับการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอาจจะบ่เข้มซ้ำของเฮาซ้ำแต่พอมีคนไทยเอามาผลิต เจอแดดเมืองไทยร้อนหัวเกือบแตกนี่สังเคราะห์แสงเจริญเติบโตดีเจริญเติบโตไวคุณภาพเข้มข้นกว่าของญี่ปุ่นอีก นะครับพี่น้องแต่เฮาหากบ่มีการใส่ที่กว้างขวางเท่านั้นแหละนะครับ แล้วแต่พี่น้องถามว่าไอ้ อี เอ็ม ล่ะ ถ้าจุลินทรีย์บ้านเฮาเด้อที่เฮาผลิตขึ้นมาเนี่ย บ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์น้ำข้าวหม่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์หมักจากลำเนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มใดอะท่าน หลักๆจุลินทรีย์ที่ที่เว้ามาทั้งเบิดเนี่ยนะครับที่ที่เฮาพ้อกันอยู่เนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็น บาซิลลัสนะครับพี่น้องเป็นแบคทีเรียบาซิลลัสนะครับที่ผลิตกรดเปรี้ยวๆส้มๆเช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยก็จะมีบาซิลลัสเนี่ยหลายนะครับพี่น้องแล้วก็มียีสต์นำเพราะว่า หน่อกล้วยนี่นะครับยามเฮาเอามาหมักนี่ เฮาจะขุดมาทั้งรากทั้งต้นทั้งดินทั้งหยังนะครับ อ่าบางท่านก็บอกว่าบ่ต้องล้างเลยเดี๋ยวล้างจุลินทรีย์ถิ่มมาท่านเอามาหมักเลยนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในหน่อกล้วยอยู่ในกอกล้วยอยู่หรืออยู่ในดินกล้วยเนี่ย ก็จะมีหลายชนิดหลากหลายอย่างนะครับพี่น้อง <coughs> แต่หลักๆเราจะมีจุลินทรีย์กลุ่มนี่แหละกลุ่มที่ ผลิตกรดอินทรีย์นี่แหละนะครับพี่น้องเมื่อเอามาหมักกับกากน้ำตาลซึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะกินกากน้ำตาลเป็นอาหารเนี่ยนะครับก็จะเกิดการหมัก นะครับเมื่อเกิดการหมักเกิดขึ้นนะครับจุลินทรีย์ที่ช่วยให้เกิดการหมักนะก็คือยีสต์นั่นเองนะครับฉะนั้นในจุลินทรีย์หน่อกล้วยจะมี แลคโตบาซิลลัสมีกลุ่มบาซิลลัสแล้วก็มีกลุ่มยีสต์นะครับน้ำข้าวหม่าคือกันน้ำซาวข้าวคือกันนะครับพี่น้อง หรือบรรดาฮอร์โมนต่างๆที่ เฮาใส่น้ำตาลเป็นองค์ประกอบในการหมักนี่นะครับ หลักๆจะเป็นพวกบาซิลลัสทั้งนั้นนะครับพี่น้องผลิตกรดอินทรีย์ทั้งนั้นนะครับ ยกเว้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเฮาจะใส่โปรตีนในการหมักนะครับ <coughs> ฉะนั้นพี่น้อง ที่เฮ็ดจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์น้ำออกมาใส่นี่นั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ อี เอ็ม นั่นเองนะครับพี่น้องเป็นส่วนหนึ่งของ อี เอ็ม นะครับพี่น้องเพราะว่าจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับจัดเป็นกลุ่มที่เป็นประโยชน์จัดเป็นจุลินทรีย์กลุ่มดีนี่กลุ่มที่มีประสิทธิภาพเนี่ยบ่ว่าจะ สร้างธาตุอาหารพืชย่อยสลายอินทรีย์วัตถุว่า ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตผลิตฮอร์โมน หรือต้านเชื้อโรคต่างๆนะครับ กลุ่มนี้จัดอยู่ในกลุ่ม อี เอ็ม ทั้งเบิดนะครับเช่นจุลินทรีย์ บาซิลลัสผลิตกรดแลคติกนี่ก็มี คุณสมบัติเด่นๆก็คือ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่จะเข้ามาทำลายพืชนะครับ ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สร้างฮอร์โมนเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตส่วน จุลินทรีย์ยีสต์นะครับจะจะช่วยหมักเกิดกระบวนการหมักละลายแร่ธาตุออกมานะครับพี่น้อง เมื่อสามกลุ่มเอามาร่วมกันหรืออยู่น้ำกันเนี่ยก็จะเอิ้น อี เอ็ม นะครับซึ่งค้นพบโดย เทรุโอะนะครับพ่อใหญ่เทรุโอะนะครับด็อกเตอร์เทรุโอะฮิกะ บางอันก็ฮิงะที่จริงฮิกะละ <laughs> บ่งะบ่เงอะละ นะครับแต่ไทยเฮาก็นำมาประยุกต์ใส่เอานะครับเอาจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ อี เอ็ม ละมาหมักนะครับโดยกระบวนการต่างๆเกิดจากการสังเกตสังกายเนี่ยเช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่ครับอาจจะว่าไปแล้วก็กำเนิดขึ้นโดยคนไทยเด้นะครับคนไทยเป็นผู้ทดลองเฮ็ดขึ้นมานะครับเอาหน่อกล้วยมาหมักอาจจะสังเกตจากความอุดมสมบูรณ์ของดินอยู่ในกอกล้วยแล้วก็ลองหมักเบิ่งก็เป็นจุลินทรีย์นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ จุ่มกลุ่มจุลินทรีย์เจ้าปวกนะครับกลุ่มนี้จะมีจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งแทรกเข้ามานั่นก็คือโปรโตซัว ซัวซัวแต่ว่าหากบ่ซัวได้ซื้อมันซัวสิ <laughs> จุลินทรีย์โปรโตซัวนี่นะครับจะมีอยู่ในลำไส้อ่อนของปวกนะครับมีอยู่ในลำไส้ของปวกซึ่งจะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายลิกนินหรือเนื้อไม้แข็งๆแก่นๆครับพี่น้องพี่น้องสังเกตบ่ปวกแต่ไม่ได้เมียนขวานไม้แม้แต่แก่นโคโลจนมันก็ใส่เอาจนเป็นผงอ้อยๆไปเลยนะครับย้อนว่ามันมีจุลินทรีย์ตัวนี้ล่ะอยู่ในลำไส้ของเขาซึ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับพี่น้อง นอกจากนั้นก็ยังมี แบคทีเรียอีกชนิดนึงนะครับที่มีคุณสมบัติในการ สร้างฮอร์โมนพืชขึ้นกันช่วยให้พืชเจริญเติบโตนั่นก็คือ ไอ้บาซิลลัส เซเรียสเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยู่ในจุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับแต่ก็เป็นประโยชน์ขึ้นกัน ถ้าจัดเป็น อี เอ็ม บ่นะครับถึงจะอยู่ในกลุ่มสามกลุ่มของ อี เอ็ม แต่ถ้าพูดถึงคำร่วมเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพบ่มีคือกันนะครับ เป็น effective microorganism คือกัน อ่ะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับ อี เอ็ม นะครับ อ่าถ้าพูดถึง อี เอ็ม นะครับพี่น้องคงจะรู้จักแค่ อ่าน้ำ ในกระป๋องที่เขาเจ้าขายอ่ะที่มีเขียนชื่อว่า อี เอ็ม นั่นแหละ ที่จริง อี เอ็ม น่ะเป็นชื่อเครื่องหมายการค้าของบริษัทเขาที่เขาจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับบริษัทที่เขาผลิตขายนะครับได้อนุญาตรับอนุญาตทั่วโลกเนาะ ซื้อซื้อยี่ห้อว่า อี เอ็ม มาท่านจริงๆก็ย่อมาจาก Effective Microorganism ละนะครับเขาเอามาเป็นซื้อผลิตภัณฑ์เขานะ <coughs> อ่ะคลิปนี้คงจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าจะพูดถึงจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพอาจารย์นะครับก็ ว่าไปตามคุณสมบัติของแต่ละตัวนะครับประสิทธิภาพจังใดมีคุณสมบัติจังใดนะครับ ผลิตธาตุอาหารย่อยสลาย สร้างฮอร์โมนต้านทานโรคพืชหยังก็ว่าไปนะครับอันนี้ตามคุณสมบัติเนาะแต่ก็ถือว่าเป็น อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์ที่มี ประสิทธิภาพคือกันนะครับอ้าวเข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะท่านที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ อี เอ็ม อี เอ็ม นะครับ เอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้นะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ นำสาระดีๆฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้อง อ่ะมะเงาะตัวนี้ปีแรกนะครับติดหมากปีแรกแซ่บอยู่พี่น้องแต่หากบ่ดกปานใด เดี๋ยวปีต่อไปเขาจะ จัดการบำรุงให้เขาติดหมากดีๆบัดนี้ครับมันเขาท่าก็หามาปลูกเองสุดตัว นะครับ อ่ะคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ